สวัสดีเอ่อผู้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ เอ่อสวัสดีค่ะ สนใจครีมสั่งได้เลยนะคะ ครีมหน้าใสค่ะขวดละสามร้อยเท่านั้นค่ะ สั่งเลยวันนี้นะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ แม่ค้าก็ใช้นะคะ ไม่เชื่อดูหน้าดูสิคะ <laughs> จองขวดหนึ่งครับ อ๋อสนใจเหรอคะอุ้ยมีคนสนใจแล้วมีคนสนใจแล้ว ได้ค่ะ ซี เอฟ แคปเลยนะคะ แคปเลยค่ะ แคป อ่ะ แคปเลยนะคะ ส่งมายังคะ ส่งมาเลยนะคะ เอ้ย ส่งมายังคะเนี่ย บอกให้ส่งมาไงคะ แคปว่าบอกให้แคป ซี เอฟ แล้วไม่จองแล้วไม่เอาอ่ะ ซี เอฟ แล้วไม่เอาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ F คืออะไรคะ ซี เอฟ ก็คือการจองสินค้าไงคะเนี่ย คุณจองแล้วก็ต้องแคปส่งมาให้ฉันค่ะ แคปคืออะไรคะ โอ้ยถามจังเลย แคปก็คือการถ่ายหน้าจอดิฉันเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่งมาทางแชทนะคะ จะได้จองได้อะค่ะ ส่งไปแล้ว ทำไมไม่เจอเลยอะคะ ถ้าอยู่อังกฤษส่งได้ไหมครับ ส่งไม่ได้ค่ะ อยู่ขายที่ประเทศไทยนะคะ ฮะ มันเจล่าน่ะสุดป่วนนี่ เฮ้ยแล้วนายเป็นใครแล้วเนี่ย รู้จักชื่อฉันได้ยังไง พนักงานร้านเจ๊ เฮ้ย ไปขายของแล้วเว้ย มาดู live stream ฉันทำไมเนี่ย ไอคนนี้ที่ว่าขายครีมหน้าพังนี่ ฉันไม่ได้ขายหน้าพังนะคะ ฉันเพิ่งมาขายเนี่ย ฉัน โห ฉันไม่ได้โกหกนะคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ สรุปก็คือ ฉันเอามาเป็นลังๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตกลงขายครีมหรือขายลัง ขายครีมสิคะ โอ๊ย live stream นี่มันยุ่งยากจริงๆเลย ได้บอกขายได้ขายดิบขายดีไง แล้วอุตส่าห์สั่งมาตั้งเยอะด้วยเนี่ย โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย นั่งพักก่อนดีกว่าเรา ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับเจ๊
อะไร อะไร มีอะไรเนี่ย ฉันขายของอยู่เหนื่อยด้วย
แย่ แย่แล้วครับเจ๊ตอนนี้แก๊สหมดครับทำไงดี
แก๊สหมด ก็ไปสั่งแก๊สสิ จะโทรหาฉันทำไม
อ๋อครับครับโอเคครับ
เออ เฮ้ย อ่ะ มาอีกแล้ว ฮัลโหล
เจ๊ครับเจ๊
อะไรอีก
เนื้อเนื้อหมูหมดครับมะเขือเทศแล้วก็ของในสต็อกหมดเลยครับเจ๊
ฮะ ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เน่าหมดเลยครับเจ๊มันขายไม่ออกครับทำไงดีครับ
เน่าเหรอ
ใช่
เอ้ย ทำไมอะลูกค้าน้อยเหรอช่วงนี้
ก็ไม่เข้าสักคนเลยครับ
เออ เอาไงดี งั้นเอางี้ นายไปสั่งวัตถุดิบมานะ ระหว่างนี้ฉันจะไปขโมยร้านในเอิมก่อนอะ
จะดีเหรอครับ
เออไม่เป็นไรหรอก
คุณเอิมจะว่าเอานะครับ
ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ๋อครับครับ
เฮ้ย ไปดูร้านหน่อยดีกว่าเรา เอาโทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลมีอะไร เออ
อ้าวโทษ
โทรมาอยู่นั่นแหละเออ
โทษผิดครับขอโทษครับ
เอาเหรอเออ เอ้ย ไปละฮัลโหลว่างหรือใครโทรมาอยู่นั่นแหละจะรำคาญทีหลังอย่าโทรมาอีกนะฮะเข้าใจไหม
เออ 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 เออสวัสดีครับคุณบีนี่นี่หมอเองนะครับ
เออ เอา เอาหมอเหรอคะ
เออหมอขอโทษนะครับงั้นเดี๋ยวหมอวางสายเลยแล้วกันนะครับ
เอา เอาหมอ หมอ หมอ
จะทำยังไงกันดีนะ เฮ้ยเราจะรอดไหมไหนว่า
เอ๊ะ
อืมเออเจ๊มา
ตกลงมันเป็นยังไงยังไงฮะ
ก็ก็คือว่าเนื้อมันเน่าหมดแล้วครับเจ๊ลูกค้าก็น้อยอะครับ
แล้วนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราจะต้องสั่งอาหารมานะแล้วทำไมร้านสกปรกอย่างนี้เนี่ยฮะ
เออก็ ไม่มีคนทำ
ทำไมไม่รู้จักดูแลทำมาหากินบ้างไม่เฝ้าร้านบ้างฮะ
ไม่มีคนทำความสะอาดครับ เออแบบเข้าตัว
เป็นเจ้าของร้านตัวเองเนี่ยทำไมไม่เข้ามา มัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ด่าใครครับ
ด่าแกแหละ
เออผมไม่เกี่ยวครับ
เฮ้ย แล้ว
เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับทีนี้
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าควรจะสั่งอาหารเลยดีไหมเพราะว่ามันจะสิ้นเดือนหรือยัง
อ๋อครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้มันวัน ที่ยี่สิบสี่วันเกิดนายเอิ่มนี่นะ
ครับ
<laughs> ฉันพอจะคิดออกแล้วว่าฉันจะขายครีมยังไงดี
เอาเวลามาทำร้านให้ดีไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมวัตถุดิบเราหายไปไหน เมื่อเช้าเราเตรียมไว้ตั้งเยอะ เฮ้ยหรือว่า ต้องมีคนขโมยไปแน่ๆเลยอะ เราเตรียมมาเยอะมากแล้ววันนี้จะทำพอไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ทำไงดีเนี่ย
อ้าว อ้าวสวัสดีครับคุณเอิมสุขสันต์วันเกิดนะครับ
เออ เออขอบคุณมากครับเอ๊ะแต่ว่าคุณรู้วันเกิดผมได้ยังไงอะ
แอมไม่ต้องมาพูดหรอกครับใครๆก็รู้กันหมดเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะไปงานด้วยนะครับขอของกินอร่อยๆนะครับ
งานอะไร งานอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวเจ๊ไม่ได้บอกหรอครับ
ไม่ได้บอกอะไรผมเลย
พอดีผมเห็นโปสเตอร์ตรงนี้อะครับ
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
ฮะ Happy Birthday เชิญเข้าร่วมงานวันเกิด
ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ตอนหกโมง เออครับครับณบ้านนายเอิม เฮ้ย เจ๊อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อน จะต้องไปเจอเจ๊ให้ได้ ต้องไปคุยให้รู้เรื่องทำอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่เคยจะปรึกษากันสักทีเลยเฮ้ยเจ๊
คอนอย่าลืมมางานกันเนี่ย
งานอะไร
เอ้ย ก็งานนะวันเกิดนายไง
วันเกิดผมอะไรมามาคุยดิมาคุยมาคุยสิมาคุยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืม
อะไร
จากวันเกิดอะไรท
แต่ไม่ว่าง
ทำไมผมไม่รู้เรื่องจากวันเกิดอะไรอืม
เอ้าวันเกิดนายไม่ใช่เหรอฉันจำได้นะ
ก็ก็ใช่แต่ผมไม่ได้จะจัดเลย
โอ้ยวันเกิดนายทั้งทีก็จัดหน่อยสินะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะนายเคยจัดบ้างไหม
แล้ว แล้วเจ๊ไม่ถามผมเลยผมจะจัดไหมอ่ะ
ถามทำไมอ่ะนี่เป็นคำสั่งของฉันนายจะต้องจัด
เอ้า <laughs> ก็ได้เหรอ
ได้
มันไม่ได้เจ๊มันต้องเป็นเจ้าของวันเกิด
หมูสามชั้นด้วยนะ
ไม่เอาอะไรเนี่ย
ไม่รู้แหละฉันบอกทุกคนทุกหมู่บ้านแหละน่าจะไปกันเพียบเลยแหละ
อะไรนะคือเจ๊แปะไอ้นี่หมดแล้วเหรอ
ใช่ทั่วหมู่บ้านเลย โอ๊ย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 ทุกคนคะโดนทำร้ายค่ะ
โอ้ย ทำไงดีเนี่ย
อันนี้เจอกันนะ
ยกเลิกก็ไม่ได้ ไปเลย <laughs> ยังจะมาเจอกันอีก โอ้ยยกเลิกก็ไม่ได้แล้วซะด้วย โอ้ย จัดก็จัดเอางั้นเดี๋ยวเรารีบไปปิดร้านก่อนละกันโอ้ยอยู่ดีๆก็มีเรื่องว่าจะเก็บตังค์ไปซื้อรองเท้าซะหน่อย เฮ้ย
ทีนี้แหละหมู่บ้านเราจะได้คึกคัก แถมเราจะได้ขายครีมนี้ในงานก่อนที่จะไปร่วมงานเราจะต้องเตรียมของขวัญดีกว่า อ่าเสร็จแล้ว นี่แหละเค้กที่ฉันทำแผนที่ฉันคิดไว้มันได้ผลแล้วก็
อ้าวทุกคนเชิญทางนี้เลยครับเชิญเลยครับกินตามสบายเลยนะครับวันนี้เลี้ยงเต็มที่เลย เออนายเอิมฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย
เดี๋ยวทุกคนทุกคนยังกลับไม่ได้นะเพราะฉันมีของมานำเสนอนี่ก็คือครีมหน้าใสขวดละสามร้อยบาทใช้แล้วจะหน้าใสเหมือนฉันเลย
โอ้ ใสจริงๆด้วยใสยันหัวเลยงั้นฉันขอซื้อขวดหนึ่งแล้วกันนะฉันด้วยฉันด้วย
เฮ้ยว่าแต่ลองชิมเค้กนี้หน่อยดีกว่า อืม ทำไมมันแปลกๆอะ ชิมอีกทีสิ โอ้ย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  อือ โอ้โหยยาถ่ายฉันดี
บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ อืมน่าจะใช่นะกดกิ่งก่อนแล้วกัน เอาของมาส่งครับ
เอาของมาส่งเหรอ
ครับผม
เออเอา
วัตถุดิบที่คุณสั่งครับใช่เอ่อคุณป้องเหน่งนามสกุลปิ๊งป้องหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องพูดชื่อได้ไหมอ่ะ
ครับเอ่อให้ผมวางของไว้ไหนดีครับ
เออเข้ามาวางไว้หน้าประตูเลย
เอ่อ หน้าประตูอ๋อได้ครับผมโอเคฮึบ เอ่อวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรง นี้โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคแค่ไปไหนก็ไป
ขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนเชิญทานอาหารให้อร่อยนะครับโอ้เงินเดือนทั้งเดือนเลยว่าจะเก็บตังค์ซะหน่อย สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณเอิม
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เอ่อเจ๊ไม่มาเหรอครับอืมผมก็ไม่รู้อะครับก็เป็นคนจัดการทุกอย่างเลยเนี่ยเจ๊อะไม่รู้ไปไหนอะเหรอครับเดี๋ยวเขาก็มามั้งสงสัยนั่นแหละครับไม่เป็นไรทุกคนกินให้สนุกนะครับขอบคุณมากนะเป็นวันเกิดที่ของขวัญอร่อยที่สุดเลยอะ
ค่ะ
ผมก็ชอบมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
น่องไก่อร่อยมากๆเลย อร่อยจังเลยอะเออ
เปิด ทำไมมันเปิดไม่ได้เนี่ยฉันเคาะตั้งนานแล้วเปิดหน่อยค่ะใครอยู่ข้างนอกไหมคะ ช่วยด้วยค่ะติดอยู่ในห้องน้ำค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เหม็นกลิ่นตัวเอง เปิดเปิดใครก็ได้ช่วยด้วย
งั้นฉันขอกลับก่อนแล้วกันนะขอกลับก่อนแล้วกันนะ
กลับก่อนนะคะนายเอิมขอบคุณมากนะคะ
งั้นผมก็ขอกลับด้วยเลยแล้วกันนะครับคุณไว้เดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับ ง่วงจังเลยไหนก็จับไปละมีความสุขดีจังเลยเราเอ๊ะว่าแต่วันนี้เจ๊ไปไหนนะ เฮ้ยเป็นคนจัดงานวันเกิดแท้ๆแต่ไม่มา เฮ้ยเดี๋ยวเรารีบไปนอนดีกว่าแล้วพรุ่งนี้เข้าไปเก็บโต๊ะ ปิดไฟ นอน
อืด ไอ ออกยังไงดีล่ะเนี่ย อืด ไป ไหนต้องใช้พลังเยอะหน่อย นึกหน้าของคนที่โกรธ นายเอิม นายเอิม ละ เฮ้ยทำได้ไงเนี่ยโอ้โหนึกว่าอยู่ในเกม เฮ้ยไม่ได้ละเราต้องไปขายครีม ฮัลโหลทุกคนงานวันเกิด อ้าวฮัลโหลนายเอิมนายเอิม
โอ้ยอะไรใครเรียก
นายเอิมเปิดหน่อย
เปิดอะไรจะนอนแล้วนี่มากี่โมงกี่ยามแล้วเจ๊ไปไหนมาเขาหลับกันเขากลับบ้านกันหมดแล้วเจอกันพรุ่งนี้เฮ้ย
เออ Happy birthday to you
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดคุณไว้ด้วยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
อายุสามสิบปีแล้วสินะคะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่
อายุเท่าไหร่คะ
ไม่ ไม่ใช่
เอ้ย
อยู่ยี่สิบสี่แล้วครับ
โอ้
เอออยู่กับร้านอาหารมาจะสองปีแล้วเนาะสองปีได้ยัง
ใช่ น่าจะและ
เนาะ ใช่น่าสองปีแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป วันเกิดนั่นแหละ นะฮะ
ค่ะ
ใช่ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็นะครับ
ก็อย่าลืม
กดไลค์ครับ
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
บายบายทุกคนด้วยครับถ้ามีหัวข้ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะเออ
บ๊ายบาย ได้ บ๊ายบาย กินเค้กของฉันซะ กินเค้กของฉันซะ
ไม่เอา ไม่เอาเดินเข้ามาอืมอืมอืมไม่เอาอืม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 
กิน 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 แก๊สหมด ก็ไปสั่งแก๊สสิ จะโทรหาฉันทำไม
อ๋อครับครับโอเคครับ
เออ เฮ้ย เรื่อง
กริ๊งกริ๊ง
อ่ะ มาอีกแล้ว
กริ๊งกริ๊ง กริ๊ง
ฮ่าฮ่าชี้ช่องทางรวย นอกจากจะได้กินฟรีแล้วยังขายของได้อีก ทีนี้แหละเราจะก็ขายขิมหมดสักที
อะไรอ่ะ
ไอคนนี้ที่ว่าขายครีมหน้าพังนี่ ฉันไม่ได้ขายหน้าพังนะคะ ฉันเพิ่งมาขายเนี่ย ฉัน ฉันสั่ง
อะไรอะไร อะไร
โห ฉันไม่ได้โกหกนะคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ